สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราพบกันคลิปง่ายๆนะครับคลิปสั้นๆนะซ่อมชุดสีนะครับง่ายๆลองทำดูนะครับวันนี้เราก็มี ไม่เรียกว่าเคล็ดลับนะครับเป็นการพ่นสี รองพื้นแล้วก็ซ่อมชิ้นงานพลาสติกชุดสีที่มันไม่มีขายเราก็ ต้องซ่อมอย่างเดียวเท่านั้นอันนี้มันเก่าแล้วก็มันมีรอย ผุ รอย รอยมันกัดกร่อนมา อย่างแรกเราต้องพ่นด้วย อะคริลิกแลกเกอร์นะครับ ล้างชิ้นงานให้สะอาดแล้วเราพ่นด้วยอะคริลิกแลกเกอร์นะครับเคลือบชิ้นงานที่เป็นพลาสติกก่อนนะครับนะครับอย่างเงี้ยมันเป็นรอยเนี่ยครับเป็นรอยมากนะครับเราต้องซ่อมแก้ไขก่อนที่จะพ่นสีจริงไม่งั้นมันจะออกมาไม่เนียนนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็พ่นสีรองพื้นนะครับ เสร็จแล้วก็ขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ละเอียดละเอียดนะครับ ก่อนที่จะพ่นสีจริงทุกครั้งนะครับอย่าลืมทำแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ยากเลยนะครับลองทำดูแบบใจเย็นๆนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ โปรดติดตามตอนต่อไป